ลืมกดช่องวิดีโอ
เอา
อ่ะเอาใหม่ ส้มตำปลาร้าส้มตำลาว
ทำหมดเลยนะ เดี๋ยวหน่อยเดียว
ลูกไส้ลายอยากกิน อยากกินตำ หมักฮุง ทำเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่เส้นเข้าไปทำ ใส่จานได้เลย <laughs> ไม่ต้องชิม
เผ็ดปลาร้าค่ะ นี่ค่ะ
หอม
ชิมก่อนนะ
หอมกลิ่นปลาแดก
นักเรียนของแกเลย
ขอบอก
ไงเด็กๆคืนนี้ได้เรียนอะไรกันบ้างเหรอ แล้วทีมเก่าแกหายไปไหน
ปลาแดกแซ่บปลาแดกนัว
อืม
อ๋อใช่สิ
อืมเหมือน
พวกมันยื่นหน้าเข้าไปใส่เรื่องคนอื่นก็เลยต้องตาย
ตายตายตายใส่เข้าอีก
และตอนนี้
อืม
ถูกลบไปหมดแล้ว
ใส่หมดขวดเลยทีนี้
อืมแค่นิดเดียว
จดเอาไว้นะครับ
<laughs> ใส่หมดขวด
ทำตอนนี้
ใส่หมดขวดกินได้ไหม
พูดก้าวร้าวกับคนที่ทำอะไรแกไม่ได้ถือเป็นข้อดีใช่ไหมดีมากๆเลย
อ้วนมาชิมที่อ้วน
แกกล้า ฉันไม่ละเซนซิทีฟเลยกับและฟัง
อ้วน
ครับ
มาชิม
นั่งรอกินอย่างเดียวเลย
ลองมาชิมที่ได้ไหม
ฉันว่าเราเคลียร์กันตรงตัวดีนะ
อืมไม่ช้อนส้อม
แกจะว่าอย่างไร ซัดกันเลยไหมล่ะก็ไม่ใช่แกหักกระดูกหลังฉันฉันก็หักกระดูกหลังแกรู้มั้ยให้มันแตกหักไปเลยห้าวแล้วกัน มันคิดว่าฉันเอาฮาฉันไม่ใช่แก๊งสามช่าเลย
ใส่อะไร หืม
แกน่าจะหัวหน้า
ใส่อะไรอีก
ชิมแล้ว
แกจะต้องประทับใจมาก
น้ำเปล่า
น้ำปลาไม่จริงดู
แล้วก็ตาย
ไม่ชิมก่อน <laughs> มันจืดขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาละพูดอะไรก็ว่ามา
ไม่เปรี้ยวครับ
พูดมาเลย ฉันจะเป็นผู้ฟังที่ แกจะพาฉันกลับไปเป็นลูกทีมเก่าเลยเลาะหนังฉันขึ้นย่างไฟเลย
อืม
เตรียมไว้ไหม
พอละ
ใส่น้ำปลา ใส่ปลาร้าสองทีใส่น้ำปลาก็แล้วสงสัยเกลืออะไรรอบหน้า
แต่ทีนี้เกิดขึ้นว่าที่อยู่ไหน
คนจะกินบอกจืดเนาะ
ที่เทส ฉันจะสร้างชื่อเสียงครั้งใหญ่
พอละ
ฉันเป็นอาชญากรสงครามหัวเราะกันเลย
ถามพี่ต้อมว่าพี่นิวด้วยเอาเปล่า
แกจะส่งตัวฉันไป
ส้มตำ เบียร์
เหมือนพัสดุอย่างนั้นเหรอ เราเคยซีกัน เคยทำงานเสี่ยงตายด้วยกันมาก่อนเห็นไหมฉันมีสัญลักษณ์
หอมมากเลย
แต่ว่า
ไอ้นี้มันเยอะมาของมันเยอะไปเปล่า
สีมันจางไปแล้ว เราจบกันไปแล้ว
เดี๋ยวปลาร้ามันไม่ค่อย
มันเป็นงานฝีมือชั่วบานี่อย่าเสแสร้งว่าแกไม่ชั่วเลย
น้ำไม่เค็ม
ไอ้เร็วสุดนอกรอบมันเป็นกฎที่ฉันไม่ได้เป็นคนตั้งขึ้นมา คือว่าคุณบานี่พอใจทำงานให้กับเงินก้อนเล็กๆในฐานะคนรับจ้างการเป็นหัวหน้า
จะได้น้ำมันเยอะ
มันจะทำให้รวยขึ้นแต่ว่านั่นเป็นคอนเซ็ปต์ที่แกไม่
เสร็จแล้ว
ระเบิดอะไรบ้างนะ แล้วพวกแกล่ะเด็กๆแกฆ่า เนี่ย ตอนที่พวกแกจะคว้าข้อติดฝังหลุมศพฉันที่เฮกเลย แกอาจจะอยากเช็คมือตัวแกว่าเปื้อนเลือดไหม อ๋อ
วันนี้ทำเมี่ยง
ฉันควรจะพูดนอกเรื่องสินะถึงไหนแล้วล่ะอ๋อใช่ธุรกิจรวมใช่ไหม
รวมเมี่ยงรวม
มีเฮลิคอปเตอร์แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์มีปืนมีอาวุธพร้อมใช่ไหมแล้วจู่ๆก็มีคู่แข่ง
ก็มาส่ง
ถ้านายเรียกอเมริกาว่าคู่แข่ง จ้างทีมฉันทำงานบาร์นี่และพวกพ้องมาเก็บฉัน
เมี่ยง
เรื่องลุกลามเร็วมากและมีคนมากมายต้องตายพี่น้องพวกนั้นสามคนอย่างพวกปากหากันเราพี่น้องกันคนที่กินด้วยกันสู้ด้วยกันหลั่งเลือดด้วยกันตาย
โอ้กายกำลัง กินข้าวเนี่ย
มันยิงสามนัดเข้ามาอกฉันโชคดีที่ฉันมีเสื้อเกราะตอนนั้นมันคิดว่าฉันตายแล้วจากนั้นมันก็หลบหลายครั้งคนบาดเจ็บทุกคนตายหมดเพราะแกมัน
นี่ไม่ต้องใส่หรอก
โอ้ใจคนมันยากจะอย่างไม่อยากเชื่อว่าแกจะรู้ อะไร มันยากที่จะเป็นศัตรูกับคนที่สิงความคิดกันมาโดยตลอด เห็นไหมแกผูกมัดฉันเหมือนกับสัตว์ลากจูงฉันไปเราฆ่าสัตว์แกทำให้ฉันอับอายทำให้ฉันขายหน้าและเมื่อถึงเวลาที่ต้องฆ่าแก ฉันจะฆ่าฉันจะไม่ใช่อาวุธฉันจะ เอ๊ะบาร์นี่ มีคนหาตายหมดฉันก็เลยคิดว่าแกยังมีชีวิตอยู่แต่แกจะฆ่าฉันแกจะมีโอกาสเพราะนั่นเป็นโอกาสสุดท้ายของแกแล้ว
สวัสดีครับ นั่นอาหารบ้านๆ วันนี้ก็ไม่ค่อยบ้านเท่าไหร่แล้ว
เอาล่ะฉันมีอะไรให้แกดูเราจับได้ทั้งคาโก้
มีทั้งกุ้งมีทั้งปลาหมึก ปลาทูฮอทดอก เป็นเมี่ยง เป็นทำกินเมี่ยง
เมี่ยงรวมเมี่ยงรวม
รวมๆหมูสามชั้น ปลาหมึกฮอทดอก แล้วก็เส้นหมี่ เส้นหมี่แล้วก็เดี๋ยวจะมีเส้นก๋วยเตี๋ยวกำลังลวก เดี๋ยวเอามาเพิ่ม แล้วก็ส้มตำ เอ้ส้มตำ ส้มตำนี่ตากล้องนึกอยากกิน เออเดี๋ยวให้กินเลยส้มตำ <laughs> นี่ก็ กุ้งกุ้งกุ้ง กุ้งปลาหมึก น่ากินน่ากิน แล้วก็ สูตรสูตรเดิม สูตรเดิม
อะไรจุด
มะนาวหนึ่งลูกนะ ผสม ประมาณ ก็เรียกอะไรเป๊กนึงเหรอเป๊กนึงเลย เป๊กนึงแล้วก็มะนาว หนึ่งลูก ก็เข้าไปดูนะ ไปหาไอ้ผู้รู้อ่ะ Google Google <laughs> แล้วไปดูว่ามันแก้อะไรมั่ง ก็ทำกินไปงั้นแหละของไม่ต้องซื้อมะนาวเขามาฝากเป็นถุง เยอะแช่ตู้เย็นไว้ ลองทำกินดูนะ เพิ่งได้ สองวัน บอกแก้ปวดเอวได้ด้วย ลองดู ไม่เสียหายอะไร ผมไม่ได้กินประจำอยู่แล้ว เขาบอกว่าลองดูสิบวันมันจะเป็นยังไง บอกว่า มันช่วยเรื่องการสลายไขมัน คือการขับถ่ายด้วย การขับถ่ายมันดีแล้วก็สลายไขมัน พวกนี้ไขมันในลำไส้ เพราะมะนาวเนี่ยมันเป็นกรดนะเป็นกรด ไอ้ที่กินแต่มะนาวมันก็ กินไหวไหมล่ะลูกนึง เนาะ จะไปผสมน้ำผึ้งกินอย่างนี้ก็ น้ำผึ้งก็ขวดละสองร้อยกว่าบาท สองร้อยห้าสิบบาทขวดหนึ่ง เรายังไม่รู้มันจะได้ผลหรือเปล่า เลยลองวิธีนี้ ก็มีในใน Google เหมือนกันนะก็บอกว่าวิธีนี้ เป็นวิธีที่สาม ก็จำไม่ผิด
เอานี่
ก็ลองดู ถ้ากินแล้วสุขภาพดีก็ ไม่เป็นไรลองดูลองดูได้ ยุบหรือไม่ยุบมันคงไม่ยุบหรอกนะครับ บอกพุงยุบมันคงไม่ยุบหรอกอาจจะแค่น้ำหนักลดอะไรประมาณเนี้ย ไอ้ยุบมันก็ ออกกำลังกาย ออกกำลังกายถึงจะยุบ บางคนก็วิ่ง บางคนก็ ซิทอัพวิดพื้นอะไรก็ว่ากันไปถึงจะยุบเนาะ จะมากินไอ้อย่างนี้แล้วผสมกันเนี่ย แล้วพุงยุบเนี่ยมันคงไม่ต้องขายเครื่องออกกำลังกายคงไม่ต้องออกกำลังกายกันหรอก โอ้ยยุบเองไงมาซื้อแต่มะนาวก็ไอ้อย่างเงี้ยมากินก็ดีแล้ว นี่ต้องเล่นอย่างเงี้ยเนี่ย เล่นอย่างเงี้ย ไอ้เงี้ยช่วยได้ไอ้อย่างเงี้ยยุบแน่ก็เล่น แต่อย่างเงี้ย ก็ เพื่อสุขภาพ ลองดูได้นะ แค่ วันแรกนี่เข้าห้องน้ำก็ เบา เบาตัว จะเป็นอุปทานหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะว่าแค่เพิ่งกินได้แค่ สองวันเนี่ยไอ้แก้วนี้คือแก้วที่สามเนี่ย เดี๋ยวถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวก็ จะบอกไปเรื่อยๆนะว่ามันมีผลยังไงมั่ง มันได้ผลยังไงมั่ง เดี๋ยวทดลองดูก่อน บางอย่างมันอาจจะได้ผลดีบางอย่างอาจจะได้ผลที่ไม่ดี ใครจะไปรู้กินแก้วที่สามไม่ไงขี้แตกขี้แตนก็ได้ <laughs> แต่คิดว่ากินพวกมะนาวกินพวกนี้คงไม่มีผลอะไรหรอกนะครับ มันเป็น สิ่งที่คุ้นเคยแล้วใส่ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็น ลาบก้อยอะไรมะนาวร่างกายเราปรับได้อยู่แล้ว
ผมเองก็อยากจะจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้เลย
ขอน้ำหน่อย
แต่ก็ไม่คิดเลยนะครับว่า
ขนาดใส่มะนาวมันยังแบบนั่นเลยนะ <laughs> ใส่มะนาวเปรี้ยวๆเนี่ย เกือบจะไม่มีรสชาติมะนาวเลย
ว่าใครเป็นคนร้าย แต่ก็เป็นไปได้แล้วแหละ ผมว่าทั้งสองคนต้องขัดแย้งกันแน่ๆ
เม็ดเพียบ ลงไปลืม
ไม่ลาออกจากโบสถ์
ผ่ามะนาวผ่าซีกเลย
ไม่เอาช้อนคุณล่าช้อนก็มีนะ
ช้อนมา เดี๋ยวมันจะเปรี้ยว ตักข้าวกินเดี๋ยวช้อนเปรี้ยวเลย
โทรศัพท์ย่าจ๋า
บางสูตรเขาก็
โทรศัพท์ย่าอยู่ไหน
ใส่
มีแต่เก่า
น้ำผึ้งนะดองน้ำผึ้งเรียกดองน้ำผึ้งนะใส่น้ำผึ้ง
เพราะย่าไม่มี YouTube
หนูดูหนูดูหนูดูในเฟซได้
แล้วก็สูตรอะไร สูตร สูตรโซดาใส่โซดาด้วยนะ อีกสูตรหนึ่งก็ใส่โซดา
ไม่
โซดามะนาว
ไม่ดู
กินแล้วก็สูตรนี้เป็นสูตรที่สาม คืออันที่จริงมันน่าจะเป็นเหล้าขาวหรือว่าวอดก้า ผมก็เป็นไอ้นี่นะ
Dripping.
น้ำล้างคอ สูตรของผมคือน้ำล้างคอสูตรของผมเอง รับรองได้ มะนาวลูกหนึ่ง ไม่เปรี้ยว ขอกินกุ้งก่อนนะ <laughs> สำหรับใครที่ชอบกินกุ้ง ขอกินกุ้งก่อนแล้วกัน
ก็เลยพยายามใส่ความให้ผมเป็นคนร้ายฆ่าคุณนาย ผมคงต้องฝากเรื่องนี้ไว้กับคุณหวังนะครับ
อืม
เบา
ยังไงผมก็ต้องรอด ผมต้องกลับ
นี่เส้นหมี่
ครับ
เส้นหมี่เส้นหมี่
ครั้งแรกในชีวิต
นี่เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว อร่อย ให้อร่อยจริงมันต้องอย่างนี้นะต้องกินเงี้ย เด็กทราย เส้นเยอะๆหน่อย จะกินสูตรนี้นะ กินผักได้เยอะ แล้วไม่ต้องกินข้าวเลย กินอย่างเงี้ย ไม่ต้องกินข้าว อืม อร่อยอร่อย ลองส้มตำของตากล้อง อร่อยจริงไหม
ๆต้องน้ำลายไหลโจกโจกโจก
แซ่บแซ่บ อย่าลืมติดตามคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะรายงานผลให้ทราบว่า เป็นยังไงคลิปหน้า
ตกตกตก
เพื่อที่จะได้ไม่พลิบไม่ พลาดนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ